เนี่ยกูกอแบบก็กอมันไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆอ่ะมันจะแดกมันก็แดกอ่ะ
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
เมื่อกี้กูไม่ได้ส่งสายไม่ได้อะไรนะเว้ย
มันดึงไปปะหรือว่า
มันดึงไปเลย
เออนั่นแหละ
มันดึงแล้วมันตวัดไปเลยอ่ะ
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
เอาอีกแล้ว
อุ้ย
มันดึงแล้วมันตวัดไปเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว
อุ้ยอะไรมึงไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊ม มันดึงแล้วมันตวัดไปเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว
อุ้ยอะไรมึงไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊มอุ้ยอุ้ย
รอบนี้ รอบนี้กูกูจะไม่ทำให้ผิดหวังเพื่อนอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ ช่วยไงไอ้สัตว์กูจะจะส่งพลังส่งพลังไอ้สัตว์ส่งพลังส่งพลังเปิดเบรกนะเปิดเบรกนะเปิดเบรกนะเดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาดโอ้ยเอาอย่างนี้ไปกอดมึงยัดมา